ดีจ้าทุกคนวันนี้ก็พบกันอีกแล้วเด้อจ้ะที่ช่องปลาแป้งกับน้องบุญเด้อจ้ะวันนี้แป้งก็พาทุกคนมาดูมองเนาะแป้งมาก็แฟนเด้อจ้ะนี่แฟนกลางมองไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยเด้อจ้ะ ตอนนี้เราก็กำลังดูมองแล้ว
กลางวัน
ขึ้นมอขึ้นเอ้ยนี่ติดอีกแล้ว <laughs> แม่กำลังจะบอกขึ้นอันนี้สักหน่อย
ขึ้นอะไร
ขึ้นเรือครั้งแรก
ก็บอกว่าจะ
ตื่นเต้นเด้จ้ะขึ้นเรือครั้งแรก ได้ปลาแล้วหนึ่งตัวหนึ่ง
2 เซน 5
นี่กลางมอง2 เซน 5ด้วยจ้ะ เอาไม่ถึง ได้สองตัวละ บรรยากาศรอบๆอย่างงามด้วยจ้ะสวยวิวดี แต่ว่าร้อนขาจวดเลย แดดแรง
กลางวัน
โอ้ติดปลาชะโด
เนี่ยดู ลูกชะโด เออ <laughs> ปันทิ่ม
มันยังไม่ตายใช่ไหม
เคยในปันมันทิ่ม
แปลว่ามันตายแล้ว
อืม
มันได้ลูกปลาชะโด ได้หอยด้วย หอยตัวใหญ่ๆ อ้วนตุกปุกเลย
มันอันนี้ มันลูก
โอ้
โอ้โห มัดโค้งแล้วมั้ง
โหได้ปลาชะโดอย่างมากเลยนี่ได้แล้วสองตัว นี่เราหมานแต่ปลาชะโด ดูได้สามตัวแล้ว ลูกน้อยมันก็มีเนี่ย
หน่อยชุดตัวนี้ หัวโต แต่คน สิ่ง ชะโด
เออนะอีกตัวหนึ่ง
นี่แม่เดี๋ยวยกให้ดู
โอ้
โอ้โห
โอ้
ดูว่าเล่นยกโขงเลย
ทั้งหอยทั้งปลาน้อย
เหลือ
แต่กล้องนั่งตดอย่างเดียว
เนี่ยถ้ามีคนมัน
และทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยจ้ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังพายเรือกลับบ้าน คนพายเรือ <laughs>